สวัสดีครับ วันนี้ครับ ผมนะครับ ผมได้คุยกับปู่สายเขมรจากสีฟ้าไปใส่ละบริฟ้าครับรีมันรั่ว ปู่สายเขมรครับเราบอกว่า สั่งบนออกล่าง สั่งล่างออกบน คือเลขของเรา คือเราบอกว่าเราให้เลขศูนย์สี่คือเลขล่าง หกสามหนึ่งคือเลขบน มันออกสามหนึ่งล่างออกศูนย์สี่บน ก็คือเราว่าครับ สั่งบนออกล่าง สั่งล่างออกบน บอกตรงๆ มันไปออกงวดหน้า บอกซ่าๆมันไปออกงวดพุ่น เลข เลขคือมันถามว่าแจ็คบอกโบสือกันครับ มันเป็นเลขที่แปลกๆงวดนี้ครับ ปู่สายเขมรอ่ะ เราบอกเราบอกกับผมนะ เน้นเลขสามตัวบอต้องไปกงไปกลับเลยนะเพราะเมื่อกี้หกสามหนึ่งมันยังออกล่างเลยศูนย์สี่มันยังออกบนเลย งวดนี้ทุกคนอ่ะ ไปซื้อเลขสามตัวเลย ซื้อเลย เลขที่ว่าปูจะบอกเนี่ยคือ ปูน่ะ ปู่สายเขมรนี่คือ ผมดูจากแม่ <coughs> ขอไปครับ บางทีจะบอกเล่ามันก็ออกไทยบอกไทยมันก็แป๊ดเล่า <laughs> คือ ปู่สายเขมรครับ ผมหูจักเล่าก่อนปู่จำลองอีกนะ ปู่สายเขมรคือ ผมรู้จักมาเนี่ยได้ประมาณสองปีสามปีแล้วแต่ว่าปู่จำลองนี่ผมรู้จักมาได้ หลังหลังหลังไอ้ปู่สายเขมร ปู่สายเขมรเราเป็นคนไทย แต่ว่าเราบวชอยู่ไทย แล้วก็ไปศึกษาไปแบบเดินสายอยู่ที่กัมพูชาบ่อย แล้วเวลาไปเอาเลขเราจะไปนั่งนั่งเอาเลข เหมือนกันกับปู่จำลองปีเลย แต่ว่าปู่สายเขมรนี่คือเราเนี่ยจะไปทำพิธีเอาเลข เหมือนกันกับปู่จำลอง แต่เราไปเห็นมาก่อน เราทำมาก่อนทำมาหลายปีแล้วครับ แต่ว่าผมก็บ่รู้ว่าผู้ใดเฮ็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 ดก่อนเฮ็ดหลังผมผมไม่รู้ แต่ว่าผมคุยกับปู่สายเขมรมาก่อน แค่นั้นครับ อาจจะปู่จำลอง เราอาจจะเฮ็ดมาก่อนก็ได้ เพราะว่าปู่จำลองนี่คือเราเฒ่ากว่าปู่สายเขมรพอสมควร ปู่จำลองเนี่ยดูประมาณปู่สายเขมรเนี่ย เราบอกว่าเราไปนั่งเอาเลขอยู่ในป่าช้าของไทยนี่แหละไม่ใช่กัมพูชา งวดนี้ครับ เราบอกว่าเน้นเลขสามตัวไปเลยบ่ต้องกลับบ่ต้องแยกซื้อตรงๆไปเลยเราบอก เลขของปู่สายเขมรครับ งวดนี้คือปู่เราบอกคือห้าสองหก ห้าสองหกครับห้าสองหกนี่คือเลขบน วงกลมเลย แต่ถ้าหากว่ามันออกซ้ายออกขวาหรือว่ามันบ่ออกเลย ให้ไปซื้อเลข ศู ศูนย์หนึ่งหก หรือศูนย์หนึ่งเก้า นี่ครับคือเลขของปู่สายเขมร ที่ไปที่มาของตัวเลขคือปู่สายเขมรเราบอกว่าเราไปนั่งเอาเลขเหมือนกัน แต่จะนั่งคนละแบบ ปู่สายเขมรจะไปนั่งเอาเลขอยู่ในหลุมศพ ประมาณว่าทุกคนอาจจะเคยเคยฟัง ปู่สายเขมรนี่คือเวลาเราจะไปเลขเนาะเราจะไปเฮ็ดพิธีแล้วก็จะไปนั่งข้างๆหลุมฝังศพ ไปนั่งเอาเลขเลยสินะไปนั่งสมาธิแล้วก็ไปนั่งไอ้อย่างนะ บริกรรมคาถาบริกรรมแบบสมาธิ แล้วเอาแล้วเอาตัวเลขแต่ว่าปู่จำลองเนี่ย เราจะไปนั่งนั่งสมาธิ ในป่าช้าเฉยๆแล้วก็ได้ยินเสียง เสียงเสียงตัวเลขแค่นั้นครับแตกต่างจากปู่สายเขมรปู่สายเขมรจะไปนั่งแถวบริเวณหลุมศพที่ว่ามีศพอยู่แล้วก็ไปนั่ง อาจจะเฮี้ยนคนละแบบครับตัวเลขอาจจะได้ใกล้เคียงกันหรือหรือใดยังบ่สำคัญครับขอให้เลขมันออกตรงๆนะครับเนาะเพราะว่าคนที่ไปหาเลขคนที่ไปนั่งเอาเลขก็คือคือปู่ ส่วนใหญ่คือปู่เขมรเนี่ยเราจะนั่งเอาเลขแล้วก็ให้ลูกศิษย์ลูกหาเป็นคนซื้อเหมือนกัน ซื้อนี่ก็คือซื้อเยอะเหมือนกันครับ แต่ว่าผมบอกถึงผมเปรียบเทียบได้บ่ผมก็ไม่สามารถเปรียบเทียบได้นะระหว่างปู่จำลองกับปู่สายเขมรเนี่ยใครแม่นกว่ากัน แต่สักพักหลังครับปู่จำลองเราบอกกับผม บ่อยกว่าเลขของเราเข้ามา บ่อยกว่าปู่สายเขมรครับเราบอกกับผมมา ก็มีเข้า มีเว้นมีเข้าใช่ไหมก็ทั้งสองอย่างครับ เอาเป็นแนวทางเพื่อลุ้นเพื่อพิจารณาดีกว่านะครับเนาะบ่ได้เปรียบเทียบว่าไผ จังซั่นสิคือผมเปรียบเทียบให้ทุกคนดูเฉยๆว่า เราเหมือนกันสินะเราเป็น พระที่ว่าไปไปนั่งสมาธิแล้วก็เอาเลขประมาณเหมือนกัน ถามว่าใช่ความฝันไหมบ่แม่นนะครับ ปู่สายเขมรนี่คือไม่ไม่ได้ฝันเหมือนกันนะเพราะว่าเราบ่ได้ไปนอนเด้ไม่ได้ไปนอนคือแต่ว่าเรานั่งเอาเลขอยู่ในป่าช้าเนี่ยอยู่ในอยู่ในไอ อยู่ในหลุมศพเนี่ยเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ไปนอนเพราะว่าเราก็บอกว่าเราก็บ่อยากนอนเหมือนกันเพราะเวลานอนแล้วมันรู้สึกว่ามันครั่นเนื้อครั่นตัวไม่สบายเราแค่ไปนั่งเฮ็ดพิธีแค่นั้นเอง แต่ว่าของปู่สายเขมรนี่คือเราจะมีมีกฎ มีกฎอยู่ตรงที่ว่าเราจะไปมักมักไปวันโกน มักไปวันโกนอย่างนี้นะครับทุกวันโกนแต่ว่าปู่จำลองเนี่ย เราบ่ได้สนวันโกนวันพระ เราจะไปหลังจากที่เลขออกเลยนะ เลขออกมือนี่เย็นนี้คือไปเลยสินะนี่ครับคือความความแตกต่างกัน ไปจะเป็นแบบไหนก็ไม่สำคัญสำคัญตรงที่ว่าถ้าเลขมันออกมาตรงๆเนี่ยนั่นแหละ เอาตรงนั้นดีกว่านะครับเนาะพอหลุ่น คือ ไม่ว่าจะเป็นปู่จำลองหรือปู่สายเขมรเนี่ยคือผมอยากให้ทุกคนได้พิจารณาตัวเลขเอาไว้เปรียบเทียบไว้เป็นแนวทางผมก็พยายามจะสรรหาตัวเลขหลากหลายครับ ผมเนี่ย บอกอีกบ่แม่นว่าผมบ่เคยไปเลย ผมเคยไปเอาเลขอยู่ในป่าช้ากับปู่สายเขมรมาแล้วนะครับ ซึ่งผมไปวันนั้นฝนตก เปียกหมดเลย เปียกเหมือนกัน ไปเอาเลขอยู่ในป่าช้า ไปทำพิธีทั้งสามชั่วโมง ผมเคยเอาคลิปลงนะ ผมเคยเอาคลิปลงอยู่ครับ ช่วงปีที่แล้วหรือเกือบสองปีแล้วมั้งนะครับ ไม่ใช่ปีที่แล้วสิปีที่แล้วผมผมบ่ได้ไปใส่เลยสองปีแหละนั่นแหละครับ ผมไปเอาเหล็กกับปู่สายเขมร ผมไปเอามาเลยนะครับ ในป่าช้า แล้วก็งวดนั้นครับ มันออกเลขสามตัวตรงเลย คือ คนเฮานะครับ ไม่ต้องไปบ่อยก็ได้ เพราะว่า บางเทื่อมันก็บ่ได้ มันก็บ่ได้ดีเสมอไปใช่ครับเนาะมันก็ต้องมีเหรียญมันก็ต้องมีสองด้าน คือคนเฮาบ่ได้ มีคาถาบ่ได้มีของคือ บอกบ่ถือครับ เอาที่แน่ครับ คือผมเคยไปมาหมดแล้ว เคยไปมาแล้ว ไปถ่ายไปถ่ายไปนู่นไปนี่ไปนั่นไปหมดแล้ว แต่ว่าผมก็ช่วงนี้ไม่ได้ไป เพราะว่า ญาติ <laughs> ไม่ใช่นะคือผมเคยเจอแหละผมเคยเจอค่าหนังคาตาค่าเขาเลยแหละ แม้แต่ว่าผมบ่กลัวเนี่ย ผมเห็นเนี่ย มันก็ยังขนขี้ลุกเลยครับ เอาง่ายๆครับ คือคนเฮาแบบ เห็นต่อหน้าต่อตาฟุบขึ้นมาเสีย ถ้าหากว่าขวัญเฮาบ่แข็งครับสิเฮ็ดจังได ผมเนี่ยเป็นคนที่ ยอมรับว่าเป็นคนที่ บ่แม่นขวัญอ่อนเลยคือเป็นคนขวัญแข็ง เป็นคนที่ว่าไม่ค่อยย่านหยังบางอย่างย่านย่านหยังบ่ย่านเลขบ่เข้าย่านอย่างเดียวนะ แต่ว่าผมก็เกรงใจเนาะเกรงใจแล้วก็เกรงใจเขา เกรงใจทั้งคน เกรงใจทั้งผี เกรงใจทั้งสิ่งสัมภเวสี ผีผีสางนางไม้ครับ คือเฮาก็ต้องให้เกียรติเขาเนาะสินะผมก็เลยไม่ไม่ไปก็เลยบ่ได้ไปถ่ายแค่นั้นครับ มื้อนี้ผมบอกถึงปู่สายเขมรปู่สายเขมรเราก็นั่งแค่เอาเลขซื่อๆก็ต้องขอขอบคุณปู่อย่างมากๆครับ ถ้าถือเลขก็เดี๋ยว ค่อยว่ากันครับ เออ ผมเคย ผมบ่เคยบอกทุกคน เดี๋ยวผมมาบอกดีกว่าครับ มันบ่แม่นหยังมากมายดอก หมายถึงว่า ถ้าถือเลขแล้วเนี่ย ผมก็ส่วนมากคือ มันเป็น มันเป็นสินน้ำใจของผมที่ว่าผมจะ ให้ปู่ให้จังซี่นะอันนี้คือผมจะให้เล่าตลอดนะครับเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่ครับเล่ากับบ่รับเหมือนผมนี่แหละ เล่ากับบ่รับผมโอนจะถวายให้เล่าเทื่อละพันสองพันจังซี่บางเทื่อเล่ากับบ่รับเหมือนกันเพราะว่าเล่ากับบ่ได้ต้องการเงินจังซี่นะครับโอเคครับมื้อนี้ต้องขอขอบคุณปู่สายเขมรอย่างมากครับ และก็ขอบคุณทุกคนครับ ที่ว่านั่งรับชมรับฟัง ถ้าหากว่าเลขตัวนี้เข้ามาเข้าเราจะรวยครับ ไม่รู้ได้ครับว่ามันจะออกหรือไม่ออก ก็จะต้องขอบอกว่าขอให้มันเข้าครับผม